เป็นความภาคภูมิใจ ที่ยิ่งใหญ่ของลูกสุพรรณ เสื้อสีแสดน้ำเงินนั้นคือรางวัลเพิ่มคุณค่าชีวิต ครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นความภูมิใจ ไปทั่วชีวิต ผลิตผลคนสุพรรณบุรีเราก็มีลูกหลานเป็นยอดนักฟุตบอล ช้างศึกยุทธหัตถี ฝีมือดีนามไม่ลือกระชอน รับใช้แผ่นดินเกิดเมืองนอนชิงนำไปก่อนยิงให้ได้ประตู ชัยชนะในสนามคือประตูชัยชนะยิ่งใหญ่ชนะใจคน สู้ไม่ถอยยิงไม่มีหยุดเป็นสุภาพบุรุษทั้งในและนอกสนามสมญา นามช้างศึกยุทธหัตถี สมญา นามทีมช้างศึกยุทธหัตถี สโมสรฟุตบอลสุพรรณเอฟซีมียอดนักเตะชั้นดีอนาคตสดใส รักสุพรรณเชียร์บอลสุพรรณเราต่างร่วมใจกันเชียร์ทั้งกายและใจ ทีมช้างศึกยุทธหัตถีผู้ยิ่งใหญ่คงนำถ้วยแห่งชัยมาให้กับชาวสุพรรณ
วันนี้บอลอาจจะไม่สวยเพราะบอลมันอยู่กลางอากาศเยอะเพราะฉะนั้น ลูกโหม่งต้องขึ้นตรงนี้ นะแล้ว second ball ต้องเก็บบอลทุกแดนไม่ใช่เฉพาะไอ้นี่อย่างเดียวนะข้างหน้าเหมือนกันถ้าโยนให้ทอมมี่ไอ้ทอมมี่เอาบอลไม่ได้ตรงกลางก็ต้องมี
สโมสรฟุตบอลสุพรรณเอฟซีมียอดนักเตะชั้นดีอนาคตสดใส
สิบห้านาทีน้อง
รักสุพรรณเชียร์บอลสุพรรณเราต่างร่วมใจกันเชียร์ทั้งกายและใจ ทีมชาติยุทธหัตถีผู้ยิ่งใหญ่จงนำถ้วยแห่งชัยมาให้กับชาวสุพรรณ มา ด้วยกัน มาด้วยกันเอ้ามาด้วยกัน มาด้วยกัน เรากองเชียร์ต่างพร้อมใจกัน เรารักสุพรรณ เชียร์ฟุตบอลสุพรรณ
เรามาด้วยกัน เธอกับฉันจะเป็นหนึ่งเดียว ฉันและเธอกับฝันของเรา เรามาด้วยกัน เธอกับฉันจะเป็นดังเงา ฝั่งฝันจะไกลเท่าไร ก็ไม่เกิน หนักแค่ไหน ก็แพ้หัวใจคนจริงใจ เหนื่อยแค่ไหนก็ยังพร้อมจะยอมจะทน เท่าไรเท่ากัน จะยิ้มจะมีน้ำตา ร่าเริงและคมคืนเราจะยืนอยู่เคียงข้างกัน ไปด้วยกันให้มันสุดลาฟ้าไกลจะสุขจะทุกข์ จะล้มจะลุกคลุกคลานจนกว่าฝันของเราจะกลายเป็นจริง เมื่อไรก็ไม่ทิ้งกันฉันกับเธอ เรามาด้วยกัน เธอกับฉันจะไปด้วยกัน ฉันและเธอกับฝันที่เป็นจริง หนักแค่ไหน ก็แพ้หัวใจคน จริงใจเหนื่อยแค่ไหนก็ยังพร้อมที่ยอมจะทน เท่าไรเท่ากัน ที่ยิ้มจะมีน้ำตา ร่าเริงและคมคืนเราจะยืนอยู่เคียงข้างกันไปด้วยกันให้มันสุดลาฟ้าไกลจะสุขจะทุกข์ จะล้มจะลุกคลุกคลานจนกว่าฝันของเราจะกลายเป็นจริง เมื่อไรก็ไม่ทิ้งกันฉันกับเธอ จะหนักแค่ไหน ก็แพ้หัวใจคน จริงใจ จะเหนื่อยแค่ไหนก็ยังพร้อมที่ยอมจะทน เท่าไรเท่ากัน จะยิ้มจะมีน้ำตา ร่าเริงและคมคืนเราจะยืนอยู่เคียงข้างกันไปด้วยกันให้มันสุดลาฟ้าไกลจะสุขจะทุกข์ จะล้มจะลุกคลุกคลานจนกว่าฝันของเราจะกลายเป็นจริง เมื่อไรก็ไม่ทิ้งกันฉันกับเธอ จะสุขจะทุกข์ จะล้มจะลุกคลุกคลานจนกว่าฝันของเราจะกลายเป็นจริง เมื่อไรก็ไม่ทิ้งกัน Suphanburi เอฟ ซี เรามาด้วยกันเธอกับฉันจะเป็นหนึ่งเดียว ฉันและเธอกับฝันของเรา เรามาด้วยกันเธอกับฉันจะเป็นดังเงา ฝั่งฝันจะไกลเท่าไร ก็ไม่เกิ
ไปไปไป
น หนักแค่ไหน
โอ้ นัดนี้นะครับ
ก็แพ้หัวใจคน
ตั้งแต่ เล่นบอลมาต้นฤดูกาลมาจนถึงวันนี้
จริงใจ เหนื่อยแค่ไหน
มีนัดนี้ลุ้นหนักที่สุดเลย
ก็ พร้อมที่ยอม
นะครับต้องขอบคุณนักบอลทุกคนวันนี้เนี่ยถือได้ว่า บู๊กันทุกคนลุยกันทุกคน ก็เสียดายแหมถ้านัดที่แล้วเล่นอย่างวันนี้ป่านนี้ชนะไปแล้วแต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับกองเชียร์ทุกๆคนมากันหลายหลายเป็นหลายสิบเป็นร้อยหลายร้อยชีวิตนะครับมาให้กำลังใจถึงที่นี่ผมเชื่อว่านั่นคือสิ่งที่ทำให้เราสามารถคว้าชัยชนะกลับสุพรรณคว้าสามแต้มกลับมาได้ทำให้เราอยู่เป็นที่สามของตารางนะครับถึงแม้ว่าคะแนนยังจะห่างจากที่หนึ่งที่สองอยู่แต่ผมเชื่อมั่นว่าครึ่งเล็กหลัง เราตามทันแน่นอนนะครับวันนี้ต้องนั่งให้สัมภาษณ์เพราะว่าขาไม่มีแรงยืนแล้วหมดแรงแล้วขอบคุณครับ
เรามาด้วยกัน เธอกับฉันจะไปด้วยกัน ฉันและเธอกับฝัน
โอ้โหเป็นไงบ้างครับ ดาวซันโวของเรา วันนี้นี่ช่วยชีวิตทีมเอาไว้ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ลูกนั้นก็ ดูแวนมาโก้แวนบัตเทนมากไปครับ ก็เลย
อ่า
ลองยิงเหมือนเขาดูก็ กลายเป็นดีครับก็ดีใจแทนแฟนๆด้วยครับ เพราะว่าผมก็
เต็มที่แล้ว
ตอนนี้ถ้าฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งจบตอนนี้เราก็ขึ้นไทยลีกครับเพราะเราได้อันดับสาม
ครับ
แต่ว่ายังเหลืออีกเลกหนึ่งเราก็ยังต้องทำงานหนักต่อไปครับ แต่ว่าก็
ใช่ครับ
ถ้าเป็นแฟนอย่างนี้ผมก็ เล่นเต็มที่ครับแล้วก็
โอ้โห นี่แฟนๆเขาบอกกันมาเลย
ครับ
โอ้โหเนี่ยนะ
ยิ่งแมตช์หน้ายิ่งเล่นในบ้านด้วยครับ
ใช่ครับ เราต้องแบบว่าพยายามให้ได้แชมป์แฟนๆ
ครับ
ตอนนี้เนี่ย นอกจากว่าจะลุ้นให้เราขึ้นไทยลีกแล้วเนี่ย แฟนๆยังบอกขอให้พวกเราได้แชมป์
ครับผม
ใช่ไหมฮะ จะได้มีไปไหนก็จะได้มีถ้วยมาก่อนเนี่ยนะครับ และคนที่เป็นแฟนบอลของคุณพิพัฒน์เนี่ยนะครับ เยอะมาก
ครับ
ฝากบอกมาทางผมโอ้โหเยอะมากเลย
ครับ
เขาบอกว่าอยากจะให้ลงทุกนัด ยิงทุกนัด นัดหนึ่งสองลูกสามลูกอะไรอย่างนี้เก่งไหมฮะ
ครับ
เครียดไหมแฟนบอลฝากความหวังไว้ที่เราเยอะ
ก็ ผมผมก็ตั้งเป้าไว้ที่สิบห้าลูกครับทั้งทั้งฤดูกาลนี้ก็ตอนนี้ก็ ใกล้เคียงแล้วแต่ว่าสิ่งสำคัญคืออยากให้ทีมประสบความสำเร็จแล้วก็ขึ้นชั้นไปเล่นไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกปีหน้าให้ได้ครับ
ได้ครับ
ครับ
เอาไงครับ อย่างนั้นแหละครับต้องได้เล่นแน่นอนครับ แต่ส่วนจะได้เป็นแชมป์หรือเปล่า ต้องลุ้นกัน
ครับผมครับ
ในเลกที่สองเอาละครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สุดยอด จะยิ้มจะมีน้ำตา ร่าเริงและคมคืนเราจะยืนอยู่เคียงข้างกัน ไปด้วยกันจะยิ้มจะมีน้ำตา ร่าเริงและคมคืนเราจะยืนอยู่เคียงข้างกัน ไปด้วยกันให้มันสุดราวฟ้าไกลจะสุขจะทุกข์ จะล้มจะลุกคลุกคลานจนกว่าฝันของเราจะกลายเป็นจริง เมื่อไรก็ไม่ทิ้งกันฉันกับเธอ